สวัสดีค่ะ ป้าพินพากินนะคะ วันนี้ ไม่ได้เจอเจอกันสองสามวันเนี่ยนะคะ ก็เลย วันนี้ป้าพินก็เลยจะมา วันนี้จะมาผัดกะเพราค่ะ วันนี้มาทำให้พี่ๆน้องๆดูนะคะว่า วิธีผัดกะเพราให้อร่อยเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ก็จะมีผัดกะเพราใส่กุ้งค่ะ วันนี้ใส่กุ้งค่ะ วันนี้ผัดกะเพราหมูสับนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ กุ้งค่ะ กุ้ง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวป้าพินแล้วก็จะมี ปลาดุกทอดด้วยค่ะทำปลาดุกทอดกินกับผัดกะเพรานะคะ วันนี้ เดี๋ยวป้าพินจะพาไปทำ ผัดกะเพราให้อร่อยค่ะ วันนี้ คิดถึงทุกคนนะคะ สองสามวันไม่ได้ทำคลิป คิดถึงมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าพิน ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้าเข้ามาดูป้าพินใหม่ๆ ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง ปิ๊งปิ๊งปิ๊งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจป้าพินทำ คลิป ใหม่ๆค่ะ และทำอาหารที่อร่อยๆ ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไปเราไปดูกันว่า จะทำยังไงค่ะ ค่ะป้าพินก็จะ ก็มี นี่นะคะ มีพริก มีพริกค่ะ พริก พริกกับกระเทียมค่ะ มีใส่พริกแห้งด้วยนะคะ ใส่พริกแห้งด้วย แล้วก็จะมีพริกเหลืองนี่ค่ะ พริกเหลือง นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าพินจะหั่นก่อนนะคะ หั่นพริกเหลือง ใช้อย่างนี้ค่ะ หั่น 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 หั่นพริกเหลืองใส่ด้วยค่ะ อร่อย ใส่ ใส่พริกเหลืองอร่อยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ผัดนะคะ แต่เป็นผัดกะเพราสตอค่ะ ใส่ ใส่สตอค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ แต่ไม่ได้ลงคลิป แต่วันนี้ป้าพินจะทำเป็นใส่กุ้งค่ะ วันนี้ ใส่กุ้ง หั่นพริกก่อนนะคะ ใส่พริกเหลืองด้วยอร่อยค่ะ สีสดใสสวยงาม ค่ะ นี่ค่ะ เราก็หั่นพริก ฉิงเฉียงอย่างนี้นะคะ แล้วเราเดี๋ยวเราก็จะไปตำพริกกัน หั่นเสร็จก็ รวมไว้ก่อนค่ะ รวมไว้กับกะเพรานี่แหละค่ะ ใส่กะเพรา หมักไว้กับกะเพรา แล้วเราก็จะมาตำพริกค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมแล้วก็พริกสดนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ ใส่เข้าไป แล้วเราก็จะมาตำค่ะ ใกล้ๆ นี่ค่ะ ตำ ไม่ต้องตำแหลกมากนะคะเพราะว่าเราผัดกะเพราไม่ต้อง นั่น กระเทียม นี่เปลือกพริก จะตำ ใส่พริกแห้งด้วยนะคะใส่พริกแห้งหน่อยแล้วก็พริก พริกแดงจินดาหน่อยนะคะใส่แล้วก็ตำใส่กันค่ะ ตำเสร็จแล้วเราก็จะไป ผัดกันค่ะไป ค่ะก็ โอเค นี่ค่ะ ใส่หมูลงไปนะคะ ผัดพริกให้หอมแล้วก็เอาหมูลงไป หมูลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ ใส่น้ำตาลใส่ ซอส ใส่ซีอิ๊วฝาเขียวลงไปแล้วนะคะแล้วก็เอา พริกค่ะพริก พริกนี่ค่ะลงไป เอาพริกลงไปผัดกันก่อน แล้วก็ เติมน้ำไปสักหน่อยค่ะก็เอาซีอิ๊วยังไม่ใส่ซีอิ๊วดำไม่ใส่ซีอิ๊วดำไปหน่อยค่ะเพื่อสีสัน สีสันเพื่อความ แล้วเราก็จะเติมน้ำไปนิดนึงพอไม่ต้องเติมเยอะนะคะน้ำเพราะว่า เติมเยอะไปมัน มันไม่อร่อยค่ะมันต้องแบบแห้งๆหน่อยไม่ต้องใส่เยอะค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่กุ้งค่ะ กุ้ง กุ้งใส่ทีหลังค่ะ กุ้ง นี่ค่ะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ ใส่กุ้งลงไป นี่ค่ะ กุ้งก็เริ่มสุกแล้วนะคะ กุ้งก็เริ่มสุกแล้ว แล้วเราก็จะใส่ กะเพราค่ะกะเพรา ใส่กะเพราลงไป ใส่ดอก ดอกลงไปด้วยนะคะเนี่ย ดอกกะเพรา จะได้หอมๆค่ะหอมๆ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหมคะ ค่ะนี่ก็ผัดกะเพรา หมูสับใส่กุ้งนะคะ แล้วก็ปลาดุกทอดค่ะปลาดุกทอดไปกินกับผัดกะเพรา หวังว่าวันนี้ ป้าพิน ทำให้ให้ดูแล้วเป็นอาหารที่อร่อยนะคะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจ ทุกคนด้วยนะคะ เห็นไหมคะ น่ากินมาก วันนี้ป้าพินก็ จะขอลาไปก่อนนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะ ได้ประโยชน์มากนะคะ กับการผัดกะเพราของป้าพินวันนี้น่ากินมากๆค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กด ไลค์กดแชร์ให้ป้าพินด้วย กดกระดิ่งปิ๊งๆให้ป้าพินด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ